ปกติ Aaron Rodgers เนี่ยจะค่อนข้างเจ้าชู้ แล้วก็มีผู้หญิงซึ่งอยู่ในชีวิตเยอะแยะมากมาย แม้กระทั่งตอนที่คุณดูสารคดีที่on air อยู่ สารคดี Enigma เนี่ยเขาแวะไปนั่งสมาธิที่คอสตาริกา2อาทิตย์อะไรเงี้ยหรือบางทีแวะไปเที่ยวที่อียิปต์เดือนหนึ่งหรือแวะไปนอนอยู่ในถ้ำในป่าในมลรัฐโอเรกอนปาเข้าไป3อาทิตย์จนทีมหาตัวไม่เจออะไรเงี้ยเขาจะมีผู้หญิงอยู่ในชีวิตตลอดแม้กระทั่งช่วงที่เขาให้สัมภาษณ์ก็จะมีผู้หญิง2คนซึ่งใส่ชุดว่ายน้ำใส่บิกินี่นั่งอยู่ในคฤหาสน์ของเขาที่มลรัฐแคลิฟอร์เนียในย่านมาลาบูเนี่ยนั่งข้างสระว่ายน้ำที่เป็นเพื่อนเขาอะคือ Aaron Rodgers มีเพื่อนใส่ชุดบิกินี่เนี่ยนะฮะสองคนผู้หญิงเนี่ยนั่งอยู่ข้างสระว่ายน้ำในคฤหาสน์ซึ่งอยู่ในมาลาบูมลรัฐแคลิฟอร์เนียในขณะที่เขาคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรกับชีวิตเนี่ยเพื่อหาความสุขเนี่ยในขณะที่เขาอยากที่จะไปพบกับองค์ดาไลลามะแล้วก็ไปนั่งสมาธิในวัดที่คอสตาริกาอะไรเงี้ยเขาจะมีผู้หญิงอยู่ในชีวิตเขาตลอด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขารักจริงหวังแต่งถึงขั้นที่จะอยากที่จะ settle down แล้วก็มีบุตรเนี่ยผมคิดว่ามันก็น่าสนใจ ถ้ามันเป็นข่าวจริง แต่ว่าว่ากันว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นคนนั้น แต่ว่าถ้าจะเอาคำพูดของอดีตแฟนของ Aaron Rodgers มาบอกเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นเช่นนั้น เพราะว่าอดีตแฟนของเขาสองคนนะครับซึ่งมีชื่อเสียงก็คือ ไชลินวูดลี่นะฮะไชลินวูดลี่ดังมาจาก Divergent แล้วก็มาดามอก Aaron Rodgers นิดนึงหลังจากที่ Aaron Rodgers เนี่ยทำผู้หญิงอีกคนหนึ่งอกหัก ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นนักกีฬาชื่อดังซึ่งปกติไม่ค่อยควงใครให้คนอื่นเห็น แล้วเป็นคนซึ่งปัจจุบันมีพอดแคสต์ซึ่งผมตามอยู่นะฮะคนนั้นคือนักขับรถชื่อดังซึ่งมีชื่อว่า Danica Patrick นี่คือภาพสมัยที่ควงกับ Danica Patrick ซึ่ง Danica Patrick เนี่ยเป็นซูเปอร์สตาร์ NASCAR driver นะครับซึ่งเป็นตำนานเป็น legend ในวงการการขับรถยนต์แข่งขันเนี่ยผู้หญิงที่เป็นเซเลบริตี้ที่ดังที่สุดตั้งแต่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติเนี่ยของวงการการขับรถยนต์ซึ่งเป็นNASCAR Racing ในสหรัฐคนที่เป็นตำนานตลอดกาลเบอร์หนึ่งเนี่ยคือ Danica Patrick นะฮะเช่นเดียวกันนะฮะในวงการการใช้ศิลปะป้องกันตัวซึ่งเป็น Mixed Martial Arts เนี่ยคนที่เป็นเบอร์หนึ่งตลอดกาลซึ่งเป็นผู้ซึ่งทำให้ MMA UFC ดังในกระแสหลักก็คือ Ronda Rousey นะฮะคราวนี้ Danica Patrick ก็ลืมไปว่า Aaron Rodgers เนี่ยเขาคบผู้หญิงแป๊บๆแล้วเขาก็ทิ้งแล้วเขาก็เริ่มต้นใหม่ โดยที่เขาก็เน้นเฉพาะคนซึ่งหน้าตาดีๆ สวยๆ แล้วก็เมื่อเวลาผ่านไปเขาก็ไปหาคนอื่น แต่ว่าผู้หญิงก็ไปชอบเขาเยอะแยะมากมายเองนะฮะก็ไม่รู้จะไปโทษเขาทำไมนะคือ Aaron Rodgers มันก็เป็นอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ก็สมัยควงไชลีนวูดลี่นะฮะนี่สมัย Aaron Rodgers ควงโอลิเวียมันโอลิเวียมันเป็นดารามีชื่อเสียงในสหรัฐนะครับระยะหลังก็มีภาพยนตร์น้อยลงหน่อย แต่ก็ยังอยู่ยังอยู่ยังไม่ถึงห้า Aaron Rodgers คือหนุ่มหล่อ super quarterback ซึ่งเป็นซูเปอร์สตาร์เป็นซูเปอร์เซเลบริตี้ซึ่งในปัจจุบันอายุ 41 ปีนะครับแล้วก็เพิ่งพบผู้หญิงซึ่งมีชื่อว่าบริตนีย์ซึ่งอาจจะรักจริงหวังแต่งแต่ไม่แน่ต้องรอดู คราวนี้บังเอิญทั้งหมดนี้ที่ผมพูดมาเนี่ยมันมาจากประเด็นซึ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนฮะเมื่อคืนเนี่ย breaking news คืออย่างนี้ breaking news คือใน page 6 ซึ่งเป็นข่าวบันเทิงอันดับที่ 1 ในสหรัฐเนี่ยนะฮะคือในที่สุด Danica Patrick ยอมพูดเป็นครั้งแรก เพราะว่าคนต้องการทราบมานานว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างตัวเธอและแอรอนในปี 2000 ซึ่งช่วงในปี 2000 เนี่ยแอรอนมีพฤติกรรมที่ค่อนข้างแบบคาดเดาได้ยากว่าจะทำอะไรในแต่ละวัน เพราะว่าแอรอนเนี่ยเขาต่อต้านหน้ากากและต่อต้านวัคซีน แล้วเขาก็ต่อต้านล็อกดาวน์แล้วเขาก็โดนคนวิจารณ์หนักมากในช่วงปฏิเสธที่จะตอบคำถามเรื่องวัคซีน เพราะว่าเขาถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะไม่ฉีดวัคซีน แต่ใน NFL มันก็มีการกดดันจากฝ่ายบริหารที่ให้ฉีดวัคซีน แต่ว่านิสัยของ Aaron Rodgers ตอนนั้นมันเป็นนิสัยที่ไม่ต้องการสื่อสาร เราต้องการอยู่ในโลกของตัวตนของตนเอง แล้วก็ตอนนั้นแอรอนก็คบกับ Danica Patrick จนคบกันได้ 2 ปีแล้วมันมีโควิดพอดีอะแล้วในที่สุด Danica Patrick กับแอรอนก็จู่ๆก็เลิกกันทั้งๆที่ตอนนั้นก็เป็นคู่ซึ่งออกงานกันได้บ่อยมาก แล้วก็ Danica Patrick ให้สัมภาษณ์ครั้งแรกซึ่งเล่าถึงเหตุผล ว่าทำไมชีวิตตอนนั้นมันมีความทุกข์นักหนาที่ใช้ชีวิตคู่กับ Aaron Rodgers คบกัน 2 ปีเนี่ยในที่สุดเธอยอมเล่าฮะแล้วก็ที่เป็น headline ข่าว ซึ่งทีมของ Aaron Rodgers ไม่ตอบนะ ซึ่งก็ดีแล้วที่เงียบไปแต่ว่า Danica Patrick บอกว่าตอนที่เป็นแฟน Aaron Rodgers เนี่ยถูก emotionally abuse ไม่ใช่ physical abuse นะฮะ จริงๆ แล้ว Aaron เป็นคนซึ่งมีความ irascibility ใน emotion เป็นคน emotionally unavailable มาก Aaron Rodgers เป็นคนซึ่งพยายามค้นพบตัวตนอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจู่ๆเขาจะหายไปคำว่าหายไปคือไม่ใช่แค่จู่ๆวันหนึ่งเงียบไปนะฮะอย่างสมมุติว่าผมอารมณ์เสียใช่ไหม หรือผมเบื่อเบื่ออะไรอยู่ ผมอาจจะจู่ๆวันหนึ่งเงียบไปอ่ะผมอาจจะเงียบไป 5 ชั่วโมง หรือผมอาจจะเงียบไปอย่างมาก 1 วันเสร็จแล้วพอนอนหลับแล้วตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งผมก็รู้สึกเออเมื่อวานเนี่ยทำไมกูเงียบพิกลวะทำไมเมื่อวาน sulk sulk คือจู่ๆเงียบโดยที่ไม่มีเหตุผลอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นพฤติกรรมซึ่งน่ารำคาญ สมมติคุณใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นแล้วจู่ๆคนนั้นเนี่ยอารมณ์เสียแล้วก็เงียบไปทั้งวันน่ะท่านผู้ชมน่าจะพอเข้าใจ ผมเนี่ยบางทีผมก็เป็นแบบเนี้ยผมเนี่ยจู่ๆผมก็จะเงียบไป 5 ชั่วโมง ในเวลาที่ผมเซ็งๆอะไรอยู่สักเรื่อง เพราะว่าเราเป็นคนซึ่งไม่ชอบบ่น คือเหมือนกับว่าถ้าเราเริ่มบ่นนะเราบ่นไม่หยุด เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะบ่นน่ะเราก็จะเงียบไปเลยไง3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง แล้วก็บางทีกว่าจะกลับมาสู่อารมณ์ปกติอาจจะเป็นวันรุ่งขึ้น แต่ว่า Aaron Rodgers เนี่ย มันอาการหนักกว่านั้น Aaron Rodgers จู่ๆเนี่ย จะหายไปนั่งสมาธิในถ้ำอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็ไม่บอกกล่าว คำว่าไม่บอกกล่าวก็คือเนี่ย ไม่บอกแฟน ไม่บอกทีมอาจจะบอกทีมอ่ะ ส่งอีเมลไปบอกว่าเดี๋ยวกูหายไปอาทิตย์หนึ่งนะบังเอิญต้องไปนั่งสมาธิหาตัวเอง หาตัวเองไม่เจอ ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า emotionally unavailable emotionally unavailable คือในอารมณ์และในจิตวิญญาณเนี่ยมันไปลอยไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ในขณะที่ตัวตนมันอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นเอาจริงแล้วเนี่ย Aaron Rodgers เป็นผู้ชายซึ่งแบบเป็น enigma ที่ผู้หญิงมาหลงใหล แต่ถึงเวลาผู้หญิงไม่สามารถเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงได้ เสร็จแล้วในขณะเดียวกันเนี่ย Aaron Rodgers ก็มีผู้หญิงในชีวิตเยอะแยะมากมาย ซึ่งวิ่งเข้าหาเสน่ห์แรงหล่อรวยเท่ น่ารัก แต่ว่าถึงเวลาผู้หญิงไม่สามารถที่จะเข้าถึงตัวตนได้ที่แท้จริง แล้วเหมือนกับว่าพออยู่ร่วมกันไป ผู้หญิงก็จะรู้สึกว่าตกลงคุณต้องการอะไรกันแน่ในชีวิตวะ เธอตอบฉันได้ไหมไอ Aaron Rodgers มันตอบอะไรใครไม่ได้แหละเพราะว่ามันยังตอบตัวมันเองยังไม่ได้เลย Aaron Rodgers ต้องวิ่งไปนั่งสมาธิ แล้วก็ดมควันของยา ซึ่งอาจจะเป็นกัญชงหรือกัญชาก็ไม่รู้นะ หรือฝิ่นก็ไม่รู้ ไปอยู่ในป่าที่คอสตาริกา2อาทิตย์อะไรเงี้ยพา running back ไปด้วย แต่แฟนไม่พาไปแฟนต้องอยู่ที่เดิม Aaron Rodgers เนี่ยทำให้ Danica Patrick ผิดหวัง เอาจริงๆ ผมไม่อ่านอะไรมาก แต่ว่าบังเอิญผมมาดูที่ Danica Patrick ให้สัมภาษณ์แล้วผมตาม Danica Patrick ในสมัยที่เธออกหักจาก Aaron Rodgers เนี่ยแล้วเธอก็หันมาทำพอดแคสต์โดยที่เธอก็เซ็งมาก แล้วเธอก็ยอมรับนะในบทสัมภาษณ์เนี่ยเธอก็บอกว่าความที่เธอทุกข์เศร้ามากตอนที่เธอเป็นแฟน Aaron Rodgers 2 ปีอ่ะเธอทุ่มเททุกอย่างแล้วเธอก็แบบมีความรู้สึกแบบเหนื่อยไม่เหลืออะไรเลยอ่ะนะฮะแล้วเธอก็เศร้าตอนนั้นน่ะแล้วมันเหมือนกับว่าเป็นคู่ดังนี่ไง คู่ดังคือเลิกกันไม่ได้ แล้วก็ทั้งคู่ก็อยู่ในช่วงซึ่งค้นพบตัวเอง แต่ประเด็นก็คือว่าดอนิก้าเธอให้สัมภาษณ์ว่า ตอนนั้นเนี่ยเขาก็จบลงด้วยการที่เขาขาดความมั่นใจในตนเอง Everything was torn to bits นะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เหลืออะไรเลย Aaron Rodgers he leaves a trail of blood แปลความว่า Aaron Rodgers เคยคบกับผู้หญิงคนไหน ส่วนใหญ่ก็จะทำให้ผู้หญิงคนนั้นนั้นเสียอกเสียใจหลังจากที่โดนทิ้ง Aaron Rodgers ก็ทิ้ง Danica Patrick ไปคบกับไชเลนวูดลี่ก็ทิ้งไชเลนวูดลี่มาคบกับบริตนีย์ผมก็ไม่แน่ใจว่า Aaron Rodgers เขาอยากเป็นเช่นนั้นหรือไม่ แต่เขาเป็นเช่นนั้นโดยที่เขาก็ไม่ต้องการที่จะชี้แจง เพราะว่านี่คือตัวตนของเขา He leaves a trail of blood แล้ว Danica Patrick เขาก็กล้าให้สัมภาษณ์อย่างนี้ในเวลานี้ เพราะว่าหลังจากที่ Aaron Rodgers เลิกกับเขาเนี่ย Aaron Rodgers ก็เลิกกับผู้หญิงอีกหลายคน ซึ่งแต่ละคนที่เลิกกับ Aaron Rodgers ก็เซ็งๆ แล้วก็อกหักแล้วก็เสียใจทั้งนั้น นี่มันไม่ใช่ earth shattering news Danica Patrick บอกนี่มัน there's enough of a story out there นะครับ ระยะหลังเธอมาเชียร์ทรัมป์แต่ว่าผมก็เข้าใจว่าเธอก็ผิดหวังกับทรัมป์เหมือนกันนะฮะตอนหลังแต่เธอไม่กล้าพูดนะฮะ Danica Patrick ตอนนี้มีแฟนคนใหม่แล้ว แต่ว่าเธอไม่ได้เปิดตัวให้คนได้เห็น แต่ว่าปัจจุบันเธอจัดรายการใน YouTube Channel ของเธอ แล้วก็มีคนติดตามอยู่ประมาณ 400,000 คน แล้วเธอก็สัมภาษณ์เรื่องความรัก ทั้งหมดนี้ที่เธอเริ่มทำพอดแคสต์เนี่ยก็เพราะเธออกหักจาก Aaron Rodgers ตอนแรกผมตั้งข้อสังเกตอยู่ไงว่าทำไมคนขับรถ NASCAR มีชื่อเสียงเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วก็แทบจะไม่เคยผิดหวังอะไรเลยเนี่ยทำไมมาทำพอดแคสต์เกี่ยวกับเรื่องความรัก แล้วก็เรื่องเซ็กส์แล้วก็เรื่องการค้นหาตัวตน มาทำพอดแคสต์เกี่ยวกับศาสนา แล้วเธอมาสนใจการเมืองด้วยในประเด็นพอดแคสต์ของเธอเนี่ยแล้วเธอก็ในที่สุดมันก็เหมือนก็เป็นคำตอบเหมือนกันว่าทั้งหมดนี้ที่เธอทำพอดแคสต์ก็เพราะว่าเธออกหักจาก Aaron Rodgers ซึ่งถ้าวิเคราะห์ดู Aaron Rodgers ก็คงจะทำบริตนี่อกหักนะฮะในไม่ช้านี้อันนี้ดอนิก้าไปคุยกับเซชสตีลนะฮะซึ่งอันนี้คนดูเริ่มเยอะขึ้นละเพราะว่าเธอพูดถึงชีวิตของเธอ สรุปนิดนึงก็คือว่า Danica Patrick เนี่ยหลังจากที่อกหักจาก Aaron Rodgers เนี่ยเธอก็ผันตัวมาทำพอดแคสต์แล้วก็พยายามค้นหาตัวตน แล้วก็พยายามหาความหมายของความรัก แล้วก็พยายามที่จะเข้าใจว่าทำไมผู้ชายมีนิสัยเป็นอย่างผู้ชาย แล้วระยะหนึ่ง Danica Patrick ก็ได้สัมภาษณ์บรรดา Red Pill Male Influencer เยอะ คือในโลกของยูทูบเบอร์เนี่ยจะมีนักจัดรายการซึ่งเป็นผู้ชายซึ่งคอยปลุกให้ผู้ชายเนี่ยรักษาสิทธิ์ของตนเอง ในการต่อสู้กับเฟมินิสต์นะฮะในโลกนั้นเนี่ยมีอินฟลูเอนเซอร์หลายคน ซึ่งผมก็ตามอยู่บ้าง แต่ว่าไม่ได้ตามแบบจน toxic พวกอินฟลูเอนเซอร์พวกนี้ก็จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากจอร์แดนพีเตอร์สันแต่ว่าพวกนี้จะไม่ได้แบบโหดแนวแบบว่าสกปรกเหมือนกับแอนดรูเทตอะไรแบบนั้นนะ ส่วนใหญ่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งให้กำลังใจผู้ชาย ซึ่งอกหักโดนผู้หญิงทิ้งอะไรเงี้ย แต่ว่าช่วงซึ่ง Danica Patrick อกหักจาก Aaron Rodgers เนี่ยทำให้ Danica Patrick เนี่ยหันไปคบอินฟลูเอนเซอร์แบบเนี้ยหลายคนในโซเชียล เธอก็เลยสัมภาษณ์อินฟลูสายสิทธิ์ของผู้ชาย Men's Right Movement อะไรเงี้ยซึ่ง Men's Right Movement ในโซเชียลก็จะประเภทแนะนำว่าถ้าแต่งงานกับผู้หญิงต้องระวังเรื่องเงินทอง จะต้องมี prenuptial agreement จะต้องต่อสู้ในศาลให้เป็นเวลาโดนฝ่ายผู้หญิงเป็นฝ่ายฟ้องเอาเงินอะไรเงี้ยนะฮะก็จะมีอินฟลูเอนเซอร์แบบนี้เยอะแล้วปรากฏว่า Danica Patrick ตอนที่อกหักจาก Aaron Rodgers เนี่ยเธอก็ไปสัมภาษณ์คนแบบนี้เยอะ แล้วพอเธอไปสัมภาษณ์คนแบบนี้เยอะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเธอต้องการที่จะควานหาเหตุผลว่าทำไมผู้ชายมันชั่วอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วคำตอบคือผู้ชายไม่ได้ชั่ว อาจจะแค่ Aaron Rodgers มันชั่วกับเธออะไรเงี้ย แต่ประเด็นก็คือว่าเมื่อเธอพยายามหาคำตอบว่าทำไมนิสัยผู้ชายเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ เพราะว่าเธอโดน Aaron Rodgers ทิ้งมาอะไรเงี้ย เธอก็เลยได้มีโอกาสไปเจออินฟลูเอนเซอร์เยอะ ซึ่งเป็นฝั่ง MAGA Republican จนเธอเองก็ไปเชียร์ทรัมป์นะฮะแล้วตอนนี้เธอก็พยายามที่จะดึงตนเองกลับมาสู่สภาวะปกติ ซึ่งเป็นเซเลบแล้วก็ออกงาน แล้วก็มีกิจกรรมมีธุรกิจ แล้วก็มีงานการกุศล แล้วก็มีเขาเรียกว่า public appearances แล้วก็มีงานเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าหลายประเภท แล้วก็ทำพอดแคสต์เรื่องความรัก เรื่องเซ็กส์เรื่อง spirituality เรื่องการค้นพบตัวตน ในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศซึ่งปลอดศาสนาสำหรับคนจำนวนมาก ก็คือว่าคนจำนวนประมาณ50%เนี่ยไม่ได้นับถือศาสนาอะไรเลยอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นก็จะค้นพบตัวตนอยู่เสมอในการที่จะหาลัทธิหาศาสนาใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเอาจริงๆแล้วสำหรับเซเลบริตี้ในสหรัฐเนี่ยหลายคนพอมาศึกษาแนวความคิดของหลักคำสอนของศาสนาพุทธเนี่ยก็จะชอบ และที่น่าสนใจที่สุดก็คือว่า Aaron Rodgers และ Danica Patrick ทั้งคู่สนใจในศาสนาพุทธทั้งคู่เลย แต่ว่าทั้งคู่อยู่ด้วยกันไม่ได้ อยู่ด้วยกันก็ทะเลาะกันแล้วก็เลิกกัน แต่ว่าในรอบนี้ผมคิดว่าพอแอรอนเลิกแล้วดอนิก้าเลยรู้สึกว่าแบบเซ็งๆผิดหวัง พอผิดหวังยาวตอนนี้เธอก็เลยค้นพบตัวตนตลอดกาลนะครับ อย่างไรก็ดีก็เห็นใจเธอหน่อยเพราะว่าเธอโดน Aaron Rodgers ทิ้งนะฮะ เธอก็เลยมาให้สัมภาษณ์แล้วก็เล่าอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเกี่ยวกับ Danica Patrick ซึ่งน่าชื่นชมเธอ คือเธอเป็นคนซึ่งเคยทำศัลยกรรมหน้าอกนะฮะแล้วก็ พอเมื่อเวลาผ่านไปอ่ะเธอก็มาเล่าให้ฟังเยอะแยะมากมายเลยเกี่ยวกับประสบการณ์ในความที่มันไม่ work ยังไงนะฮะแล้วก็พอเธออายุมากขึ้น เธอก็บอกเลยว่าเฮ้ยไม่เอาละที่เคยทำศัลยกรรมหน้าอกอ่ะมันไม่ work ทำเพื่อความสวยงามนู่นนี่เพื่ออะไรก็ไม่รู้แล้วเธอก็เอาออกนั้นในมุมของ Danica Patrick อ่ะการทำศัลยกรรมมันไม่ใช่เรื่องสิทธิ์มันเป็นเรื่องของความที่สำหรับร่างกายเนี่ยมันไม่ work หมายความว่าไม่ work ก็คือว่ามันมีอาการไม่พึงประสงค์ตามมาเยอะแยะมากมาย ทั้งทางร่างกายและทางจิตใจนะครับ แต่ว่า issue ก็เธอก็พูดเรื่องนี้